ชีวิตแจ็ค อำพร นั่งขายน้ำพริกลำพัง ส่งเลี้ยงลูกชาย หนึ่งในหกเซียนโบกมืออำลาทีมชาติ ชีวิตไม่เหมือนเดิมหลังแจ็ค อำพร หย่าขาดอดีตสามี นั่งขายน้ำพริกลำพังส่งเลี้ยงลูกชาย ถือเป็นอีกหนึ่งนักตบลูกยางสาวชาวไทย ที่สู้สุดใจสำหรับอำพร ญาติผา หรือแจ็คกี้หนึ่งในหกเซียน ที่เดินทางไปสู่ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศอิตาลี โดยแจ็คกี้ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด คน ที่สมาคมลูกยางเรียกตัวเข้ามาช่วยทีมชาติ โดยก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่เดือนตัวแจ็คกี้เองได้ประสบมรสุมปัญหาด้านชีวิตคู่ หลังเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม แจ็คกี้ได้ตัดสินใจโพสต์ภาพใบหย่ากับสามี คือนายสมพร วรรณประภา ที่แต่งงานกันมา หก ปี ผ่านทางอินสตาแกรม พร้อมข้อความระบุว่า บันทึกไว้ในความทรงจำ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ จะไม่พูดว่าใครผิด แต่มันคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน เรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการวอลเลย์บอลไม่น้อยเลย หกเซียนนักตบสาวไทยได้ออกมาอำลาสนามหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนวอลเลย์บอลถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกัน ซึ่งถึงแม้ว่าในวันนี้ พวกเขาจะตัดสินใจอำลาวงการไปแล้ว แต่เชื่อว่าหกเซียนตบสาวไทย จะต้องจดจำและตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนอย่างแน่นอน หลังจากเล่นให้กับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบ ปี และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ทางด้านห้าเซียน นักตบสาวไทยจะอำลาแล้ว แต่ก็ยังมีอาชีพรองรับก็คือเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และมีเพียงทางด้านของอำพร ญาติผา เท่านั้นที่ไม่ได้เข้ารับการทำงานการไฟฟ้า ด้วยเหตุผลส่วนตัว ซึ่งวันนี้ทางเราจะพาไปดูอาชีพของอำพร หลังอำลาและเป็นเพียงคนเดียวที่เหล่าบรรดาหกเซียน ที่ไม่ได้เข้ารับการบรรจุที่การไฟฟ้า แต่งานนี้ก็สบายใจได้เลย เพราะเธอมีธุรกิจขายของออนไลน์อยู่ ไม่ว่าจะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า รวมไปถึงหมูแดดเดี่ยวและน้ำพริก ที่เป็นสูตรลับของครอบครัวเธอเองจ้า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ